สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่องกีตาร์สตูดิโอนะคะ ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องกีตาร์สตูดิโอค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้าก็จะมาพูดเกี่ยวกับสถานะนี้เลยค่ะ สถานะ สองสถานะนี้นะคะ ก็คือนะคะวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มีนะคะหลายๆท่านนะคะ มีการได้เปลี่ยนสถานะของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ จากสถานะนี้นะคะ ไปเป็นสถานะสีเขียวนะคะ ก็คือสถานะที่บอกว่าท่านได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดนะคะ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ มาคอมเมนต์บอกแล้วว่า คือหลังจากที่ได้เข้าไปเปลี่ยนนะคะ แก้ไขข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับบัญชีการรับเงินนะคะ ก็ได้รอนะคะ ก็มีการเปลี่ยนสถานะไปหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็เร่งที่จะโอนเงินนะคะ ให้กับผู้ที่ผ่านนะคะ ได้รับสิทธิ์นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ เพราะว่าสถานะนี้นะคะ ต้าก็บอกไปแล้วนะคะ ย้ำอยู่ตลอดว่าสถานะนี้ได้รับเงินแน่นอนนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะ ก็กังวลใจว่าจะได้รับเงินหรือเปล่า จะได้รับเงินตอนไหน จะได้รับเงินวันไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆคือเราได้รับเงินแน่นอนนะคะ ไม่ช้าก็เร็วที่ต้าเคยพูดไว้แล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ต้าก็เลยยกตัวอย่างคอมเมนต์นะคะ จากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ได้เปลี่ยนสถานะนะคะ มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอมเมนต์นะคะ ก็คือก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่ได้เอามาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็เป็นวิทยาทานให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังรอเปลี่ยนสถานะอยู่แล้วกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นแค่บางส่วนนะคะ ที่ต้าได้เอาคอมเมนต์นะคะ ตัวอย่างคอมเมนต์จากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่มาคอมเมนต์บอกว่าสถานะได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะ สถานะนี้ยังไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะคะ คือเหมือนกับดองไว้นะคะ ดองสถานะนี้ไว้แบบหยุดนิ่งนานเลยนะคะ ว่าไม่มีการเปลี่ยนสถานะและก็ไม่มีการโอนเงินเข้านะคะ ให้กับผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ สำหรับผู้ที่อยู่ในสถานะการแก้ไขบัญชีนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเป็นต้นมานะคะ ก็ยังไม่มีการโอนเลยนะคะ ตอนก็คือเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนนะคะ จากสถานะที่ได้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ข้อมูลวิธีการแก้ไขนะคะ การรับเงินของท่านนะคะ ก็มีเปลี่ยนมาเป็นอยู่ในสถานะสีเขียวนะคะ ก็รอรับเงินตามงวดตามรอบไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้าก็มา พูดนะคะ เกี่ยวกับ สถานะนี้โดยตรงนะคะ ที่รอรับเงินนะคะ ที่แน่ๆคือเราได้รับเงินแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังรอรับเงินก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่สำคัญ อย่าลืมไปตรวจบัญชีของตัวเองให้ดีนะคะ เงินเข้าบัญชีแล้วหาเงินไม่เจอ เงินอยู่ไหน ทำไมถึงไม่เห็นนะคะ ก็ไปตรวจบัญชีของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ